เปิดตัวแล้ว Mercdes-Benz Vision EQXX รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ไกลสูงถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง car สามหกห้า ด้วยนะครับ หลังจากที่เข้าปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่มาได้ไม่กี่วันนะครับ ทาง Daimler เอ จี นั้นก็ได้มีการเปิดเผยโฉมรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางไกลอย่าง Mercdes-Benz Vision EQXX ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการปล่อย teaser กันออกมา ชูจุดเด่นจุดขายในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกลสูงถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร กันออกมาเรียกน้ำย่อยกันแล้วนะครับ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆนี้ไม่ใช่แค่เพียงว่าเขาอัดแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆเข้าไปเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นรูปร่างหน้าตาตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยทำให้เจ้า Mercdes-Benz Vision EQXX ตัวนี้มีการลู่ลมแล้วก็ประหยัดพลังงาน โดยรูปร่างตัวถังของเจ้า Mercdes-Benz Vision EQXX ตัวนี้นะครับจะมาในรูปแบบทรงสปอร์ตซีดาน สี่ ประตู และมีจุดเด่นตรง diffuser กันชนด้านหลังนะครับสามารถยืดหดได้เพื่อช่วยให้อากาศนั้นไหลผ่านตัวรถได้ดียิ่งขึ้น จนทำให้ตัวรถนั้นมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำมากๆเลยนะครับเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เท่านั้น ส่วนทางด้านตัวเลขมิติตัวถังนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรกันออกมา แต่ว่าคันนี้นั้นก็จะมีความยาวของฐานล้ออยู่ถึง สองพันแปดร้อย มิลลิเมตรเลยนะครับและมีน้ำหนักตัวถังเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้มากนะครับสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียวนี่ก็ปาเข้าไปเกินครึ่งแล้วนะครับน้ำหนักขนาดนี้ถือว่าเบาในระดับหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนั้นมีการเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์นิยมทางฝั่งยุโรปเลยนะครับ โดยเขาจะใช้ใยของเห็ดกระบองเพชรไม้ไผ่ และผ้าไหมมาเป็นวัสดุธรรมชาติในการผลิตวัสดุชิ้นส่วนภายในรถยนต์คันนี้นะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นการลดการใช้วัสดุที่ทำมาจากสัตว์แล้ว ยังเป็นการลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ลงจากวัสดุหนังเกินครึ่งหนึ่งเลยนะครับ และอีกจุดเด่นจุดขายหนึ่งของทาง Mercdes-Benz EQXX คันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยพลังงานกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่นะครับ จะส่งไปที่ล้อ ซึ่งทาง Mercdes-Benz เขาก็ได้นำเอาเทคโนโลยีนี้มาจากรถยนต์ Formula วัน เข้ามาใช้ในรถต้นแบบไฟฟ้าคันนี้นะครับทำให้แบตเตอรี่นั้นมีค่าความหนาแน่นของพลังงานสูงมากเมื่อเทียบกับตัวน้ำหนักรถ และทำให้ประสิทธิภาพของรถนั้นสูงขึ้นไปอีก เมื่อรวมกับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีแรงเสียดทานน้อยลง โดยทางเบนซ์นั้นเขาเคลมกันเอาไว้ว่าสามารถทำระยะวิ่งได้ สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือถ้าในตัวรถนั้นมีแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับและยังมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในตัวรถเลยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ก็จะเป็นการลดภาระของแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ที่มีใส่เข้าไปด้วยในรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็เคยเห็นมาแล้วว่าบางครั้งนั้นรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไฮบริดที่ใช้กันทุกวันนี้อยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่าระบบไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆในตัวรถที่มีการ standby นั้นจะทำการกินพลังงานจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ภายในรถมากเลยนะครับ พอถึงเวลาจะสตาร์ทขับขี่จริงๆนี่โวลต์ไม่พอซะงั้นสตาร์ทไม่ติดต้องเรียกช่างเรียกศูนย์มาจ้ำแบตกันทุกที ถือได้ว่าการมีโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแบตเตอรี่นั้นก็ดีมากเลยนะครับ ยิ่งประเทศไทยร้อนๆขนาดนี้นี่ได้ไฟไปเต็มๆหายห่วงแน่นอน ส่วนกำหนดการเปิดตัวและผลิตจริงของ Mercdes-Benz EQXX คันนี้นะครับ ก็ต้องมาคอยติดตามชมกันต่อไปว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เขาจะถอดแบบออกมาจากรถต้นแบบคันนี้ได้มากน้อยเพียงใด ถ้ารถที่ขายจริงนั้นออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วก็ถือได้ว่าทาง Mercedes-Benz นั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโลกได้มากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งความประหยัดระยะทางที่วิ่งได้ไกลนี่ ไปได้ไกลแน่นอนหายห่วงกันเลยทีเดียวนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Mercdes-Benz Vision EQXX Concept คันนี้กันบ้าง คิดว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ